นายสุนัยจุลพงศธรประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรแถลงภายหลังการประชุมคณะกรรมาธิการวันนี้ว่าที่ประชุมได้พิจารณากรณีเกิดเหตุระเบิดที่ซอยปรีดีพนมยงค์ 31 และ 35 โดยเชิญตัวแทนหน่วยงานด้านความมั่นคง เช่น สภาความมั่นคงแห่งชาติ สำนักงานข่าวกรอง สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาให้ข้อมูลนายสุนัยกล่าวว่าขณะนี้คดีอยู่ระหว่างการหาความจริง โดยมีการจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ 3 ราย แต่จากข้อมูลเบื้องต้นยืนยันว่าเหตุระเบิดดังกล่าวไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรณีที่สถานทูตอิสราเอลได้เตือนว่าจะเกิดเหตุการณ์ในช่วงวันแห่งความรัก เพราะว่าการระเบิดเกิดขึ้นที่บ้านที่มีกลุ่มบุคคลอิสราเอลไปอยู่โดยบังเอิญ และยังไม่ได้สรุปสาเหตุที่แท้จริง อย่างไรก็ตามมีหน่วยงานด้านความมั่นคงอย่างน้อย 2 หน่วยงานยอมรับว่าปัญหาส่วนหนึ่งเกิดจากประเทศไทยไม่ได้เข้มงวดการตรวจคนเข้าออก เนื่องจากเป็นประเทศเปิดเป็นเมืองท่องเที่ยว แต่หลังจากมีเหตุการณ์ดังกล่าวกระทรวงการต่างประเทศได้มีคำสั่งไปยังสถานทูตไทยให้เข้มงวดการออกเอกสารเดินทางมากขึ้นแล้ว โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีสัญชาติเดียวกับผู้ที่ก่อเหตุนอกจากนี้คณะกรรมาธิการยังคงต้องติดตามเรื่องนี้ต่อ เนื่องจากข้อมูลที่ได้วันนี้เป็นข้อมูลด่วน ดังนั้นจะพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้งในสัปดาห์หน้า โดยจะเชิญระดับหัวหน้าหน่วยงานอาทิเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองมาให้ข้อมูลอีกครั้ง รวมทั้งจะเชิญผู้ที่เชี่ยวชาญเนื้อหาทางประวัติศาสตร์ มาให้ข้อมูลว่าเหตุใดจึงต้องระมัดระวังการก่อเหตุก่อการร้ายในช่วงวันที่ 10-14 กุมภาพันธ์นอกจากนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ คณะกรรมาธิการจะไปรับประทานอาหารกลางวันกับเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย ก็จะมีการสอบถามแลกเปลี่ยนปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย